สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สำนักข่าว เอ ซี พาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับครับวันนี้เราจะมา ลงพื้นที่มา โครงการบ้านพอเพียงนะครับที่หมู่สี่ตำบลลำไทรอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับครับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ทาง ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจิระนะครับ ขอจิตเมธรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หัวหน้าจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดปทุมธานีครับครับวันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีมอบบ้านพอเพียงนะครับที่หมู่สี่ ที่ตำบลลำไทรอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับดังนั้นจึงอยากจะ ขอให้ท่านกล่าวนะครับเกี่ยวกับโครงการ เก้าศูนย์สี่ นะครับจิตอาสา โครงการบ้านพอเพียงนะครับมีความเป็นมาอย่างไรครับขอให้ท่านได้ กล่าวนะครับ
บ้านหลังเล็กที่ สิบเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลลำไทร อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านก็คือคุณน้า ปราณีนะครับ ซึ่งเห็นว่าที่มาก็เกิดจากทางท่านกำนันเอกสิทธิ์ หรือที่ชาวบ้านรู้จัก กำนันเอหรือดรเอนะครับ กำนันเก๋เอ เก๋ครับกำนันเก๋หรือดรเก๋ ได้มีหนังสือไปถึง ผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ เรื่องขอรับการสนับสนุน กำลังพลจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เพื่อมาสร้างบ้าน ให้เป็นที่อยู่อาศัยที่สามารถพักพิงหลับนอนและใช้สำหรับการผ่อนคลายในชีวิตประจำวันได้สืบเนื่องจากว่าคุณน้าปราณีพิการตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้มีผู้ที่คอยดูแลรักษาและอาคารบ้านหลังเดิมเป็นสังกะสีกั้นนะครับไม่มีห้องน้ำสืบจากเดิมนี้ขอห้องน้ำแต่ด้วยที่ทางท่านกำนันเอกสิทธิ์ดรเอกสิทธิ์นะครับ ได้ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ นะครับซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ลำลูกกา มีท่านผู้กองซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของท่านเป็นหัวหน้าจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ลำลูกกา ได้ให้ความสำคัญในส่วนนี้ ก็ได้ดำเนินการสร้างบ้านนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกา มาจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับแล้วเสร็จพร้อมกับมีห้องน้ำด้วย ดังนั้นในวงเงินงบประมาณก็ได้รับการจัดสรรสนับสนุนมาจากท่านกำนันทองสุขนะครับ ซึ่งได้พิจารณาในวงเงินที่ตั้งไว้ทุกหลังก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จะเห็นว่าถ้าไม่ได้รับความอนุเคราะห์กำลังพลจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จากกรมต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ก็ในส่วนราคานี้คงสร้างไม่ได้ เพราะทางกำลังพลไม่ได้คิดเรื่องค่าแรง เป็นการสร้างถวายเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าและวันที่ห้าธันวาคม เนื่องจากว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติ ถวายเป็นพระราชกุศลให้เกิดขึ้น เพื่อให้ประสบนิกรของพระองค์ท่านจากการสื่อสาร ต่อยอดมาถึงล้นเกล้ารัชกาลที่สิบให้ประสบนิกรของพระองค์ท่านอยู่ดีมีสุข โดยเฉพาะที่อยู่อาศัย และจะเห็นว่าวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เกิดจากการที่ว่าต้องการซ่อมแซมหรือสร้างที่อยู่อาศัยที่ไม่มั่นคงให้เกิดความมั่นคง ให้ประชาชนในพื้นที่จะเป็นพื้นที่ที่ ได้รับการพิจารณาหรือเกิดจากการสำรวจของจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยเป้าหมายได้ตั้งเป้าหมายไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หลังนะครับ ที่จะเกิดขึ้น ทั้งนี้จะเกิดความสำเร็จได้ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหลายส่วนงาน อย่างครั้งนี้ครับ ก็ได้หลวงพ่อนะครับ ซึ่งท่านได้เมตตากรุณาสนับสนุนในเรื่องของอาหารการกินให้กับทีมของคณะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ โดยกำลังพลหลักก็คือกรมต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์นะครับ โดยท่านผู้กองได้นำกำลังพลมาดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ ได้เห็นประจักษ์อยู่ในวันนี้นะครับ และมีกำนัน มีท่านผู้ช่วยกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน และจิตอาสาในพื้นที่ได้ให้การสนับสนุนตลอดถึงทางอำเภอลำลูกกานะครับ ท่านนายอำเภอสถานีตำรวจนะครับภูธรลำลูกกานะครับ ก็จะเห็นว่าความร่วมมือทั้งหมดมาจากการบูรณาการทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างได้บรรลุเป้าหมาย ตามที่ โครงการได้ตั้งไว้คือบ้านพอเพียงนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นเพียงแค่นี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับครับแล้วสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่สมควรจะได้รับความช่วยเหลือนะครับในโครงการบ้านพอเพียงนี่จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
หนึ่งในส่วนของบ้านเมื่อสำรวจแล้วนะครับ เป็นบ้านที่ไม่สามารถที่จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้อย่างยั่งยืนถาวร ก็คืออ่าใกล้จะชำรุดหรืออ่า มุงสังกะสี ไม่มีห้องสุขาภิบาล ไม่ถูกสุขลักษณะ อันถัดมาราษฎรในพื้นที่ไม่มีฐานะก็คือมีความเป็นอยู่ที่ลำบากนะครับ ไม่มีอาชีพเลี้ยงตนเองได้อย่างเพียงพอนะครับในส่วนนี้ครับเป็นวัตถุประสงค์หรือเป็นบ้านที่มีการขยายคือจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นในบ้านแออัดยัดเยียดก็จะเห็นว่าสอดคล้องกับในส่วนของโรคระบาดโควิด สองพันสิบเก้า เพื่อไม่ให้มีการระบาด ดังนั้นในส่วนนี้ครับก็เป็นเป้าหมายที่ว่าโครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จะต้องเข้ามาช่วยเหลือดูแลประสบนิกรของท่านให้มีที่อยู่ที่อาศัยอย่างถูกสุขลักษณะนะครับ มีที่นอน มีห้องน้ำนะครับ และมีส่วนของปลูกพืชผัก จะเห็นว่าบ้านหลังนี้จะมีปลูกต้นชะพูไว้รอบรอบข้าง เพราะเป็นอาหารที่ใช้ประกอบในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับผม ครับเราจะขาดอีกเสียไม่ได้นะครับสำหรับอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็น กำลังพลนะครับหัวหอกใหญ่นะครับที่นำกำลังพลมา สนับสนุน ในการซ่อมแซมบ้านในครั้งนี้นะครับ ครับท่านนาวาอากาศเอกจวัฒน์ภัทรดิลกนะครับผู้บังคับกรมทหารกรมต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน ให้การสนับสนุนกำลังพลจิตอาสาของโครงการ เก้าศูนย์สี่ ในครั้งนี้ ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอยากจะสอบถามท่านในการนำกำลังพลมาสนับสนุน มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับที่ลงพื้นที่มาช่วยเหลือประชาชนครับ
ครับทางทางหน่วยเองนะครับ คือกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ก็คือมีภารกิจที่ต้องช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วนะครับเมื่อผมมารับตำแหน่งนะครับ ก็ทราบว่าทาง จิตอาสาในพื้นที่ได้ประสานมาที่ที่หน่วยนะครับ เพื่อสร้างบ้าน ผมก็ได้สอบถามนะครับ คืองบประมาณ มีส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นกำลังพลที่ผมมีก็จะมี ที่เป็นช่าง
ครับผม
นะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่ ที่พอใช้แรงงานใช้กำลังนะครับ มีความรู้ก็มาช่วยกัน ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเลยครับ
อ๋อครับผมครับ
ครับก็เป็นการเต็มใจแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของจิตอาสาของหน่วยอยู่แล้วครับ
ครับผม ครับแล้วการนำกำลังพลมาในแต่ละครั้งนี้เราต้องประเมินนะครับว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีพื้นที่ชำรุดเสียหายไม่เท่ากัน จะต้องนำกำลังพลมา จำนวนเท่าไหร่
ก่อนอื่นเลยก็ต้องให้ให้ทาง ทางผู้หมวดผู้กองเนี่ยครับเจ้าหน้าที่เนี่ยมาสำรวจสำรวจเบื้องต้นว่าเราจะทำเป็นงานลักษณะไหน
อ๋อครับ ครับ
แล้วจะนำกำลังพลมาที่ว่างจากภารกิจนะครับแต่หน่วยเนี่ยสามารถสนับสนุนได้อยู่แล้วครับ
คือจะต้องประ
ก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะงานนะครับ
ครับ
แต่ทุกครั้งจะมีการมาสำรวจก่อนครับ
อ๋อครับผมครับปทุมธานีนี่ พอจะมีข้อมูลว่า ผู้ที่ต้องการจะต้องได้รับความช่วยเหลือนี่มีจำนวนเท่าไหร่ครับ
ครับข้อมูลจากทางจังหวัดนะครับที่ให้ข้อมูลมาก็คือ ในปีนี้จะมีสามร้อยหกสิบครัวเรือนครับ
ครับ
แล้วก็ สำหรับอำเภอตำบลลำไทรเนี่ยได้สิบ สิบครัวเรือนครับ
สามร้อยหกสิบนี่คือเราจะต้องไปดำเนินการในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกต้องไหมครับ
ครับครับถูกต้องครับ
ครับผม และภายในหนึ่งปีนี่ คิดว่าเราจะทำสำเร็จไหมครับ
อ่าถ้าช่วยกันนะครับทั้งจิตอาสาภาคประชาชน อ่าทั้งส่วนส่วนจังหวัด
ครับ
แล้วก็ทางจิตอาสาของหน่วยเองพร้อมที่จะให้รับให้การสนับสนุนครับ
ครับ
ก็น่าจะประสบความสำเร็จ
ครับ
ในระดับหนึ่งครับ
ครับ ครับท่านอยากจะกล่าวขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับที่ช่วยกันออกแรง
ครับ
ร่วมแรงร่วมใจนะครับ
ครับก็
เพื่อให้งานสำเร็จ
ครับ ครับก็ต้องขอบคุณทางท่านรองอธิการบดีนะครับสถาบัน ราชมงคลเทคโนโลยีธัญบุรี ครับ ที่ท่านเป็นหัวหน้า หัวหน้าจิตอาสาจังหวัด
ครับ
นะครับส่วนของหลวงพ่อนะครับที่ให้การสนับสนุนกำลังพลในเรื่องของอาหารการกิน
ครับ ครับ
สุดท้ายก็ชาวบ้านในพื้นที่ที่ มีส่วนร่วม นะครับในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการ หา วัสดุอุปกรณ์มาสนับสนุนให้กับ
อ๋อครับครับ
ทาง เจ้าของบ้านนะครับก็ในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับผม ครับ ครับเรามาพบกับท่านกำนันเอกสิทธิ์ปัตภีสินนิรันดร์นะครับ ท่านเป็นกำนันตำบลลำไทรที่ดูแลพื้นที่ของตำบลลำไทรแห่งนี้ ครับ ก่อนอื่นผมอยากจะทราบข้อมูลจากท่านกำนันนะครับว่า ในพื้นที่ของตำบลลำไทรเนี่ย มีประชาชน ที่สมควรที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือเนี่ย มีประมาณเท่าไหร่ครับพอคร่าวๆได้ไหมครับ
ครับได้ครับ ตอนนี้ได้ให้ทางผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่นะครับ ของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองพื้นที่ด้วยกันสองพื้นที่หลักๆนะครับ ก็แบ่งเป็นหนึ่งเทศบาลตำบลนะครับ
ครับ
สองเป็นอบตนะครับอบตตำบลลำไทรของเราก็แบ่งเป็นสองภาคส่วนด้วยกัน ในส่วนของอบตลำไทรเนี่ยปีนี้เราได้งบประมาณมาอีกสิบหลังคาเรือน จริงๆได้มาเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าด้วยด้วยที่อำเภออื่นๆตำบลอื่นๆเนี่ยเขามีความที่อาจจะลำบากหรือวิกฤตหรือด้วยโอกาสมากกว่าตำบลลำไทรเราก็ได้นั่งประชุมกันว่าเออเราควรที่จะได้รับแค่สิบหลังคาเรือนไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยถ้ามีงบประมาณมาจากทางสภาองค์กรตำบลเนี่ยเราก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับครับผม
ครับแล้วในในปีหกห้านี่มียอดไหมครับว่าตำบลลำไทรนี่จะต้อง ช่วยเหลือประชาชน
ครับ
ซ่อมแซมบ้านนี่จำนวนเท่าไหร่
ก็ตอนนี้ได้ออกสำรวจเอ่อยอดคร่าวๆเนี่ยก็อยู่ที่สิบหลังคาเรือนครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ในปีหกห้านะ
ในปีหกห้าครับผมแต่ว่าถ้าในงบประมาณเอ่อครึ่งปีหลังถ้ามียอดขึ้นมาเพิ่มขึ้นก็จะเราก็จะมานั่งปรึกษากับทางประธานของจังหวัดสภาองค์กรจังหวัดว่าตอนเนี้ยของเรามีอีกสามหลังคาเรือนนะของงบประมาณได้ไหมเราก็จะมานั่งพิจารณากันนะครับครับผม
ครับส่วนส่วนในเรื่องงบประมาณในบ้านแต่ละหลังเนี่ย ชำรุดทรุดโทรม ซ่อมแซมไม่เท่ากัน
ครับ
เราจะต้องจัดสรรงบประมาณยังไงครับ
อ๋อในเรื่องของแต่ละหลังอย่างที่แต่ละหลังแต่ละตำบลเนี่ยแต่ละหลังคาเรือนเนี่ยซึ่งงบประมาณบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ชำรุดมากชำรุดน้อยเนี่ยซึ่งงบประมาณต่างกันแน่นอนครับแต่ว่าในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของความสามัคคีในชุมชนในเรื่องของเอ่อการที่มีพระพระเจ้าวาดนะครับของหลายๆที่ยกตัวอย่างของวัดนิเทศนะครับก็มาร่วมในในเรื่องของอาหารนะครับมีผู้ใหญ่บ้านมีองค์กรท้องถิ่นนะครับมีห้างร้านมีบริษัทเนี่ยก็มาในเรื่องของไม้ในเรื่องของเสาในเรื่องของปูนอย่างเจ๊ไม้ลงน้อยก็อาจจะมาในช่วยในเรื่องของหินในเรื่องของทรายนะครับในการเทพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีหน่วยงานของจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะครับโดยการนำของเอ่อท่านผู้กองนะครับผู้กองเอ่อ ธนพัฒน์นะครับได้ได้นำกำลังนะครับมาช่วยกันโดยที่กำลังคนมาช่วยในการของซ่อมแซมบ้านเรือนในเครื่อง โดยที่ไม่มีค่าแรงเกิดขึ้นครับพี่พวกเราในองค์กรท้องถิ่นองค์การท้องที่เนี่ยก็ร่วมในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคครับพี่ครับครับผม
ครับในในการดำเนินงานที่ผ่านมานี่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคบ้างไหม
ถ้าพูดถึงอุปสรรคก็ถ้าพูดกันตรงๆก็ตอนนี้ไม่มีเลยครับในเรื่องของอาจจะมีเรื่องของดินฟ้าอากาศ
ไม่มี อ๋อ
นะครับแค่นั้นเองครับในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างในเรื่องของอุปกรณ์วัสดุเนี่ยเอ่อตรงเนี้ย หลายๆที่ที่ผมเอ่ยให้ทางพี่ประสิทธิ์พูดได้ได้ทราบก็คือหลายๆหน่วยงานเนี่ยมีการช่วยเหลือแม้กระทั่งอำเภอแม้กระทั่งอบตเงี้ยครับ
อ๋อครับคือเราได้ประสานหลายๆหน่วยงานมา
นะครับ ครับได้ประสานครับ มาช่วยเหลือกัน
ระดมกำลังช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วเป็นงานของจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ก็ก็รู้อยู่แล้วว่าในการของอาสาครับพี่นี่คือร่วมแรงช่วยกันนะครับ
อ๋อ ครับยังไงก็ผมก็ต้องขอแสดงความดีใจกับท่านกำนันเอกสิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
ที่ ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะครับทำงานเพื่อประชาชนชาวบ้านนะครับ
ครับ
ครับขอขอบพระคุณมากครับผมครับ
ครับขอบคุณครับครับ